สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2567 นั่นเองครับวันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเพราะว่ายางได้มีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นราคากลางนะครับมาทำความเข้าใจกันส่วนราคาท้องถิ่นนั้นราคาก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่นะครับราคาจะไม่เท่ากันบวกหรือลบก็ราว3บาทนั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้65บาท20สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา80สตางค์ราคาท้องถิ่น62บาท20สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้74บาท85สตางค์ปรับลดลงเล็กน้อย28สตางค์ราคาท้องถิ่น71บาท85สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น3 76บาท61สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา49สตางค์ราคาท้องถิ่น73บาท61สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 57บาท38สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา12สตางค์ราคาท้องถิ่น54บาท38สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สด28บาท68สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา5สตางค์ราคาท้องถิ่น25บาท68สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง31บาท55สตางค์ปรับบวกเพิ่มมา6สตางค์ราคาท้องถิ่น28บาท55สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน37บาท29สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา7สตางค์ราคาท้องถิ่น34บาท29สตางค์ ยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้40บาท16สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา8สตางค์ราคาท้องถิ่น37บาท16สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าราคาแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรเท่าไหร่นั่นเองครับ